ใช่ค่ะทำทุกวันงานมันสอนเราเอาแบบนี้ไม่ได้นะต้องอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
คือบางอย่างก็ไม่ที่แรกก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะหั่นปุ๊บพอแกงเลยทำไมมันดำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พออีกวันหนึ่งหั่นแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยมาแกงไม่ดำคือบางทีอะงานมันสอนเรา
อืม ใช่ครับ เพื่อนครับ มาดูเชฟ จะทำเขียวหวานไก่ นี่ไก่เท่าไหร่ครับเชฟครับ
อันนี้ไก่ ไม่ทราบกิโลเพราะว่าพี่อ้อมนับพี่อ้อมสั่งเป็นจำนวนเงินมาค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือไก่500 บาท
ไก่500 บาท
ค่ะ
สับมาเรียบร้อย ผมบอกเป็นภาษา แม่ครัวคุยกับแม่ค้านะฮะ เป็นกรณีของการ ทำอาหารจำนวนมากๆไก่500 บาทกะทิรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
2 โลครึ่งค่ะสูตรนี้
2 โลครึ่งสูตรนี้ หัวหาง
ค่ะค่ะ
อันนี้เคี่ยวเนี่ยเอาหางเคี่ยวกับไก่ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
การทำจำนวนมากๆก็ต้องเอา
ต้องเอาหางกะทิมาเคี่ยวกับเนื้อไก่กันค่ะให้ไก่สุก
ใช่ครับ อันนี้เขียวหวาน ไก่ใส่มะเขือเปราะครับ
ไก่มะเขือเปราะ
ยังไม่ได้สวัสดีเชฟเลยสวัสดีครับเชฟทอง
จ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> ทำกันแบบโดยเร่งด่วนนะฮะทำหลายกระทะ ต้องเอาจังหวะทักทายเชฟตอนเชฟสะดวก เคี่ยวไปกับกะทิ สูตรต่างๆนี่บอกเพื่อนเป็นภาษาแม่ครัวคุยกับแม่ค้านะครับ เพราะว่านำเสนอสูตร เชฟทอง คอนเทนต์นี้เป็นเรื่องของสูตรเชฟทองนะฮะก็จะเดี๋ยวจะมี สูตรอยู่ตอนท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆครับ แต่ว่าการบอกสูตรเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราทำนำเสนอแบบ
ปริมาณเยอะ
ปริมาณเยอะๆนะครับ ไก่นี่ต้องเคี่ยวหน่อยใช่ไหม
ๆค่ะเคี่ยวหน่อยค่ะอาจารย์
นี่แต่ว่าซื้อไก่อิสลามใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเห็นหนังเหลืองๆน่าจะเป็นไก่ของอิสลาม นี่ครับ และอันนี้มะเขือเปราะนะฮะ เดี๋ยวบอกสูตรอีกครั้งหนึ่งจริงๆคลิปของเชฟทองใน
นะไข่เหรอ
คอนเทนต์ที่แล้วเนี่ยก็ได้บอก
แก้ไข่ แค่รอเหรอ
เพื่อนๆไปแล้ว
อ๋อ ได้ได้อีก20 นาที
อันนี้อีกเชฟ
ไก่มะเขือใช่ไหมนะ ค่ะ
<laughs> ลูกค้ามารออีกแล้วเห็นไหมร้านอาหารตามสั่งจริง
20 นาทีค่ะ
ๆนี่ฮะอันนี้บอกเคล็ดลับอีกทีหนึ่งอันนี้คือหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องแช่นานๆใช่ไหมฮะเชฟ
ค่ะนานค่ะนานประมาณครึ่งชั่วโมง
ต้องครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะมันถึงจะไม่ดำนะ
ค่ะ ค่ะต้องครึ่งชั่วโมงขึ้นไปค่ะ
จริงๆก็ ถ้าเป็น FC ตัวจริงของเชฟทองเนี่ยจะรู้หมดละ
<laughs>
ที่บอกว่าเอ๊ะทำไมแช่ยังไงก็ดำแช่ยังไงก็ดำมันต้องแช่ครึ่งชั่วโมงนะครับมันถึงจะ
ค่ะใช่ค่ะ
ขาวอร่องสองเนี่ยนี่ นานแล้วนะหั่นไว้นานแล้วเป็นชั่วโมงแล้วนะฮะ
ค่ะนานแล้วค่ะค่ะเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
เพราะว่าแช่น้ำเกลือแล้วเอาขึ้นมาล้างน้ำ
ค่ะ ค่ะล้างน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราแช่น้ำเกลือ
เนี่ย มันก็ยังขาวอลองช่องอยู่อย่างนี้นะครับ
ล้างความเค็มค่ะ
เอาขึ้นจากน้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำเพราะฉะนั้นธรรมดาเนี่ยถ้าไม่แช่ไม่อะไรตามสูตรเนี่ยหั่นแป๊บเดียวก็ดำปีละ
ค่ะดำค่ะ
หั่นแล้วแช่น้ำเกลือมากกว่า
ถ้าหั่นปุ๊บแล้วผัดเลยก็ดำต้องทิ้งไว้ค่ะให้เขาคลายความดำของเขาออกไปยางเหมือนกับเขามียาง
ใช่ใช่ ครับ
ต้องให้หมดยางอะไรของเขาประมาณนั้นค่ะ
ครับ ครับเคล็ดลับนะครับ มิฉะนั้นแกงของท่านจะไม่สวยนะครับ
ค่ะทำทุกวันงานมันสอนเราเอาแบบนี้ไม่ได้นะต้องอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
คือบางอย่างก็ไม่ที่แรกก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะหั่นปุ๊บก็แกงเลยทำไมมันดำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พออีกวันหนึ่งหั่นแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยมาแกงไม่ดำคือบางทีอะงานมันสอนเรา
อืม ใช่ครับ
คือ ทำมาทุกวันเลยอย่างนี้ค่ะจะ
นี่แหละคือประสบการณ์นะ
ใช่ค่ะเขาเลยค่ะ แกงก็โลหนึ่งนะคะ หม้อนี้ใช้พริกแกงเป็นโล
พริกแกง1 โล
เอาไก่สุกแล้วก็เอาพริกแกงไปเคี่ยวไก่อีกทีหนึ่งค่ะ จ้า โอเคโอเค
ร้านอาหารตามสั่ง เลือด
เลือดตามเลือด อาจารย์ไม่ได้ก็เลยค่ะ นี่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็มา4ค่ะ4เกลือนะคะ
ประมาณทัพพีกว่าๆ
ค่ะ
ปรุงรสลงไป หอมแล้ว
นะปรุงเสร็จแล้วก็ ที่ลงไป
ใบมะกรูด
ใส่กระทะด้วยยาย ใส่ใบโหระพาลงไป
โหระพา
หน้าด้วยพริก
เรียบร้อยนะครับ
นะค่ะยก เสิร์ฟเลยค่ะลูกค้ารออยู่
<laughs> ขอบคุณเชฟทองมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แป๊บเดียวครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเมื่อกี้ยกมาเต็มหม้อตอนนี้เหลือแค่นี้เกือบไม่ทัน นี่ครับ นี่ครับ นี่มาดูภาพบรรยากาศหน้าร้าน ของพี่อ้อม เดี๋ยวผมเขียวหวานไก่ถุงนะครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวตามไปชิมที่บ้านครับเพื่อนๆครับดูสูตรตอนท้ายนะครับเดี๋ยวตอนท้าย บอกสูตรไปตอนท้ายครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว คอนเทนต์สูตรเชฟทองครับเป็นคอนเทนต์ใหม่ ในช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับเน้นหนักเรื่องสูตร ในการทำของเชฟทองนี่ กลับมาแล้วครับเขียวหวานไก่ มะเขือ ของเชฟทองนะฮะเมนูพี่โดโด้ชอบวันนี้ให้พี่โดโด้กินกับข้าวนะครับ ก็คอนเทนต์นี้ก็จะ ไม่เน้นในเรื่องของการชิมรสชาตินะครับเพราะว่าเพื่อนๆคงจะ ได้ดูในส่วนของการชิมการอะไรต่างๆแล้วมาหลายคลิปแล้ว ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะขึ้น สูตรของ เขียวหวานไก่ ใส่มะเขือนี่ไว้ท้ายคลิปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเพื่อนดูได้เลยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับโดครับสวัสดีครับโดโดครับ สวัสดีครับ
เช็ดปาก
สวัสดีครับ
ครับ